Yeah. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck, shit. She's on the offensive, I do not know my set list. Still I'm gonna get lit, yeah, I have a death wish. Live until I'm breathless, I'ma stay progressive.
วันนี้เราจะไปไหนเนี่ยโอ้
เดอะมิ่ง
เราสมิงนะเส้นทางนะ
เส้น
ศึกษามาแล้วใช่ไหม
โอ้โหแม่นเป๊ะ
นี่
ในหัวมีหลงอ่ะ
ไม่ออกไม่ออกถนนนะ
ไม่ออกถนนแน่
เลาะป่านะ
มีหลงเลยเนี่ย
ไม่รู้ทางกันสักคน
เยี่ยมด้วย
มีไปห้าคันนะหกคัน เออวันนี้น้องปื้มไปด้วยนะนี่เจ้าปื้ม สายล่อโอ้กระเป๋ามุ้งมิ้งมา ไปไป แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะ เติมไปเต็มถังเลยเราอะเต็มเปี่ย ล้นปี ไปไปไป
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated.
นี่เรามีเมนูนะ ก็น่าจะเป็นหมูอะหมูย่าง หมูย่างก็คงเป็นหลักๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่มีอะไรกินดีเท่ากับหมูแล้วล่ะหมูย่างนะแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อย่างมื้อกลางวันนะแคมปิ้งก็มีกับพวกกาแฟกาแฟนะ เราก็เอาไป drip กันในป่า เครื่องปรุงเครื่องปรุงเรานี่เตรียมกันไปพร้อมนี่รถเสบียงเครื่องปรุง นี่เสบียงเครื่องปรุงนี่เครื่องครัวเครื่องครัวนะรถเครื่องครัวมีน้ำมันนะน้ำมันมีไปห้าลิตรเผื่อไว้นะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะเจอปั๊มเจอน้ำมันตรงไหนหรือเปล่ามีรถขน โต๊ะนะ พวก โต๊ะเก้าอี้เอาไปนั่งในป่านะ โต๊ะแคมปิ้ง วันนี้เราพา อีกคันนึงนะไปด้วยกัน ไปไป ถอดถอดสายออกมาเลย ถอดสายน้ำมันเลย ก่อนนะน้ำมันท่วมนะ แก้ก่อนแก้น้ำมันก่อน โอเคน้ำมันท่วมนะเมื่อกี้ ทำการแกะคาบูต้นถ้วยมาทำความสะอาดใหม่ เสร็จละไปกันต่อ นี่เราเข้าทางแยกมาแล้วนะกำลังไปลาดยางเรื่อยๆอ่ะที่จะเข้าเขาอ่ะอากาศแบบดีอากาศเย็น เรากำลังเข้าทางเข้านะทางดินแล้วเดี๋ยวเราจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ กำลังเข้าป่า ไปไป เข้าป่าแล้วนะ เลาะตีนเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูแผนที่ ไปไป เราเข้ามาในหมู่บ้านนะ ตอนนี้เราหาเส้นทางเลาะตีนเขาไปนะ เรายังไม่เจอเส้นทางที่จะแบบเลาะตีนเขาไป ตลอดนะ เราก็ใกล้เข้าเขา เราน่าจะอยู่ตีนเขานะตอนนี้ เส้นทางนี้เรา ไม่รู้เลยนะ มาแบบไม่รู้เลยอะ ไม่เคยด้วย ก็แบบเดาๆมาดูแผนที่มาบ้าง ไหน
อืมเดี๋ยวอยู่เนี่ย
อ๋อเราก็ลัดแค่ป่านี้ป่านี้มันก็โล่งแล้วนะ
แล้วก็ไปเนี่ย
เออเนี่ย นี่เราลัดแค่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยจุดป่าเนี่ย เนี่ยป่าเนี่ย มันก็โล่งแล้วมันก็น่าจะน้อยอยู่มั้ง เอาไง ไปไปไป เราจะลุยป่าตรงนี้ไปก่อนนะ เป็นไง มันจะไปยังไงวะโอ้กี้มึงเดินไปทางไหน
ได้แก ลำไม่ไหม
มันขึ้นไปทางนี้ได้ใช่ไหม ขึ้นทางนี้โอ้ขึ้นทางนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเราจะไปทางไหนวะเนี่ย
ทิ้งมีอะไรเหรอ
อามดันขึ้นมาเลย เป็นไรอะ
โซ่หลุด
โซ่หลุดเลยไง ตัดโซ่ได้เหรอวะ
ตัดได้แล้วมีที่ตัดมาปะ
มันไม่มีแต่มันมีไขควงแบนน่ะน่าจะตอกได้อยู่มั้ง ไปเดี๋ยวเราไปเอารถเราก่อน
โอ้โห ขึ้นฝ่อเลยนะ
เดี๋ยวเราทำรถกันก่อน
เรียบร้อยโซ่ขาดเอ้ยโซ่หลุด
ปั่นไม่ไหว
เป็นไร มึงเป็นไร
ปื้มต้องถอดสายนี่ตรงกล้องก่อนปื้ม
แม่ยายกูรักตายเลย กูบดหญ้าแพ้แพ้แม่ยายกูเนี่ย
ต้องถอดสาย ไปครับ ตัดโซ่เสร็จแล้ว โซ่หลุด ไปกันต่อจะเที่ยงแล้วใช่ไหมสักบ่ายก็ได้มั้ง เราจะไปถึงไหนกันได้วะเนี่ย
เพิ่มเป็นไงรถอ่ะ น้ำมันนี้
แจกจ่ายน้ำมันก่อนไงหนัก <laughs> มีน้ำมันปะล่ะหนึ่งมีน้ำมันปะล่ะเหลือปะล่ะ
ยุบพี่แต่ว่ายังยังได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ เมื่อกี้โซ่ขาดโซ่แบบหลุดนะโซ่มันย่อน ทำการตัดโซ่ เอาไปกันต่อ
ไหวแม่ง
<laughs> ทำไมมันพันบ่อยจังอะโอ้
เออ
ฮะ เฮ้ยไฟหลุดว่ะโอ้ แตกไปแล้ว ใช่หักไปแล้วขาหักไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมัดไปก่อน เดี๋ยวเราเหมือนว่า เรามีทางไล่นะ โอ้โหโคตรโลก จุดหมายแล้วนี่ยังไม่รู้เลยนะ ไม่แน่ใจว่าเราไม่เคยมาด้วย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน <laughs> น่าจะออกทางเข้าตรงอุทยานไอ้ช่องเย็นนะหรือไม่ก็คลองลานอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเร่งนะ
ไม่น่าล่วงเลย
เอาถอยหลังมาก่อนเนาะ
นี่นะพี่
เราจะไปได้ไหมเนี่ย ลกจัง โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ อ้าวทางตัน ตันไหมเนี่ย ไปไม่ได้
เฮ้ยคนงานแคมป์อ่ะ
เออแคมแม่งเลยไหม ถึง จุดเหมือนเป็นลำธารนะ เอาไง
เอาไหมเฟส
เอาไงแคมป์นี่เลย
ก็คือ เอารถลงมาแล้วก็เนี่ย แล้วก็ช่วยกันเอาขึ้นตรงเนี้ย
แต่ก็นี่ไง
ไม่ไม่อีตรงนั้นมันออกไปเนี่ยเลาะเนี่ยมัน
อ๋อเราตรงเนี้ย
เออตัดอีกิ่งนั้นกิ่งเดียวนะมันมุดไปได้
ไม่ใช่ครับพูดถึงแคมป์เนี่ย
แคมป์ก็แคมป์ตรงนี้ก็ได้
จะแคมป์เลยไง
แต่ว่าแคมป์เอารถข้ามก่อนดีกว่า
ห้าโมงสิบสองตอนเนี้ย
คือจะไปอีกหน่อยอ่ะ
ไปอีกปะล่ะ
อากาศมันได้นะ
เออ
พูดถึงอะ
ระยะทางยังไม่ได้
เออระยะทางไม่ได้ดิ
ข้างหน้าไม่เอาหน้าแคมป์ด้วย นั่งเอา
เออตรงนี้ก็ล่ะ
เออเก้าอี้นั่งในน้ำ
แคมป์แล้วก็ไปเลย
เอออะอย่างนั้นก็ได้
กว่าเราจะย่าง
สักทีเดียวเลย
ขึ้นก่อนรถขึ้นก่อน
เออ
เอารถข้ามมันข้ามไปขึ้นไว้ก่อน
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้เลยเนี่ยปึ้งปึ้งนี่
ขอโทษฉันสบอ
ขอโทษ
เฮ้ยผมมาก่อน
โอ้เอามีดเอามีด
นี่นะ ไม่ได้แล้ว ช่วยแล้วล่ะ
เอาให้เหมือนเมื่อกี้นะ
เออ เอาให้เหมือนเมื่อกี้นะไอ้คนใจอ่ะ
เฮ้ยคอยจับรถด้วยด้วยคนละความ
ไอ้คนใจอ่ะ
เอาความไม่เป็นไรนะ
คนใจอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เป็นไง เป็นไงไม่มีแรงอะไรล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวขับเองขับเอง
เอาหน่อยทั้งหน่อย
ขับทุกคันนะ
เออทั้งหน่อยทั้งหน่อย
ขอทอติดไหมไม่ติดแล้วมั้ง เฮ้ยน้ำมันอีกแล้วอ่ะใช่ไหม
เฮ้ยน้ำมันท่วมอีกอะ
อ๋ออ๋อมันมันชันมันชัน
เดี๋ยว โทรศัพท์อะ
ท่วมไหมไม่ท่วมแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มันชัน
ไม่ท่วมไม่ท่วม ต้องปิดไปเลย โอเคไปสาย
นี่นะ เรามาพัก มีลำธารนะ
แต่มันจะไม่ดีตรงที่เราจะข้าม
นี่ เราจะพักกันแป๊บนึง
อีกครึ่งวันใช้ไปแล้ว
ข้ามน้ำมาแล้ว
ครึ่งวันใช้ไป
พาหนึ่งมานะวันนี้
กินบ้านนี่ว่ะ แคมปิ้งแม่ง
ทริปที่แล้วไปขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันทริปนี้วิบาก
เออ พี่มีเมียยัง
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยเราจะไปกันต่อยังไม่แคมป์นะ
อ้าวยังไม่เป็นไร
ยังไม่หิวกันไปไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ เราเลาะข้ามน้ำ มา กำลังจะเข้าป่าอีกรอบ <laughs> ลุยป่า แต่วิวสวยนะ นี่วิว โอ้ยเรามาแบบไม่รู้ทางเลยนะแล้วก็แบบ ไม่มีเส้นทางเลยนะเราก็เลาะตีนเขามาเรื่อยๆคือต้องค่อยๆมา โอ้ย นี่นะเรามาเจอลำธารอีกทีนึง <laughs> นี่นะดูรองเท้าเราเนี่ย พงาบพงาบนะ เข้ามาเนี่ยเป็นน้ำนะเป็นเหมือน ต้องลงไปนะเป็นเหวนะ รกมากเลย เหมือนเราแบบมาบุกเบิกทาง เพราะมันรกมากเลย เดี๋ยวเรา จะไปหาที่แคมป์กันแล้วนะ ตรงนี้เหมือนเรา จะเจอถนนคอนกรีตนะเหมือนทาง หมู่บ้าน เรา ออกมาเจอร้านค้านะเดี๋ยวเราแวะกินน้ำกันก่อน เราจะแคมป์กันตรงนี้เลยใช่ไหมร้านค้าเลย
เออ น่ะหม้อมีขายนะเอาหม้อนี้เลย
ไปขอยืมขนาดนั้นนะเอาเตาแก๊สปิกนิกมาเลยนะ
ไม่เปิดทางยากเขามีเลื่อยขายแล้วนะ หมูเน่าอ่ะ
เรียกเรียกอะไรฟ้า
เนื้อเน่าเชื่อผมนะ เนื้อมรกตอ่ะ
ไม่เน่าหรอก เนื้อมรกตอ่ะ ไปนะเดี๋ยว เราไปกันต่อ จุดหมายเราน่าจะไปคลองลาน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะวนเข้าไปใน ตีนเขาอีกนะ ทางตีนเขา เราเข้าทาง ตีนเขาแล้วนะเลาะตีนเขาแล้วนะ เลาะป่า อุ้ย โอ้ฉิวฉิว เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้เลยเนาะวิวดีด้วย ตรงนี้เนาะมันพง เออ นี่
เออ
นี่เราเราเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เตาหมูกระทะนี่
ชาบูไง
ชาบู
ชีวิตเลย
โอ้นี่โอนเป็นผู้นำทางแล้วก็เป็นผู้แบบ นำอันนี้ด้วยนะแคมปิ้งเลยนะ
เพชร เนื้ออยู่ไหน
มันแข็งมากก็แตก
อ่า
ยังไง
very good เฉียบ
โดนน้ำมัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เนื้อย่างหมูย่าง
เอามานี่
นะกินข้าว
พี่แจ็ค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ใส่หมู
แคมปิ้งแคมปิ้ง
เขาย่างหมูกินกัน
กินปลากระป๋อง
เปิดปลากระป๋อง
อืมเมียห่อปลามาให้กิน
ปลากระป๋องฝีมือเมีย
ฝีมือเมีย
ปลากระป๋องฝีมือเมีย
ใช่
โอเค <laughs> น้องชายสุดหล่อ ไปเก็บของเก็บของ
เราจะไปจุดมุ่งหมายอะไรคลองลาน
มาไป คลองลาน เราเก็บขยะไปด้วยนะดูขยะเราไม่มีแล้วนะ เรามากินแล้วก็ต้องเก็บขยะด้วยนะ ออกจากตรงนี้นะ แต่จะยิงยาว ขี่ยาวเลย ขี่ยาวไป คลองลานน้ำตก จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เวลา ถ้าไม่ถึงเราก็วนกลับบ้าน เราโผล่ถนนแล้วนะเราจะวิ่งแบบ ถนนชาวบ้านนะทางชาวบ้านแบบเนี้ยลูกรังไปจนถึงคลองลานนะเพราะเราจะได้ทำเวลาด้วยเพราะตอนนี้บ่ายสองแล้ว ขึ้นลาดยางอีกทีนะ โอ้โหลาดยางนะ
ดูไอ้นั้นยังไง ดูยัง
ตอนอย่างนี้เนี่ย เราเลี้ยวซ้ายมานะเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงตรงมาเรื่อยๆเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะไปโผล่ไหน
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's fading. I feel hated, I feel hatred, I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated.
เรามาอยู่ เรามาเข้ามาในตลาดคลองลานนะ เข้ามาทางคลองลานแล้วนะใกล้ถึงน้ำตกแล้วนี่นะเราใกล้จะถึงน้ำตกคลองลานแล้วนะ เดี๋ยวนะเราแวะจุดคัดกรองนะเดี๋ยวเราจะไปไม่ถึงน้ำตกหรอกนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ป้ายแล้วก็อาจจะไม่เดินเข้าไปเพราะว่าเหมือนคนจะเยอะ หลีกเลี่ยงคนหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะแวะที่ตรงข้างๆอ่ะมันมีข้างๆริมธารนะ เล่นน้ำสักแป๊บ เราคงไม่ได้ถ่ายรูปน้ำตกให้ดู คนเยอะนะเรา เราคงหลีกเลี่ยงคนหน่อย คนเยอะจัด ขับไปถ่ายป้ายแล้วก็วนออก เอาแค่นี้เนี่ยเอาแค่นี้แล้วก็ไป
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็
เออแล้วก็ไปนู่นเลย
ขอความแล้ว
ขอเขาแล้วรูปแป๊บเดียว นี่นะเรามาถ่ายรูปกันนะ โอเค ไป เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ เราคงไม่ได้ถ่ายน้ำตกเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่างบายบาย
โอ้เย็นสบายว่ะ
ถึงตรงนี้นะ เรามาเล่น อีตรงเส้นทาง ธรรมชาตินี่ป้ายตรงเส้นทางธรรมชาติ เออถึงคลอง คลองลานเลยนะวันนี้ก้าวโค้งต้องถนนดำยาว <laughs> เป็นไง เป็นไงคลองลานเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อมันจะทะลุมาได้นะ
ไปไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ เอาเรากลับกันแล้วนะ กลับกันเลยนะ เรามาถึงที่จุดหมายแล้ว ของน้ำตกคลองลานนะ เรา ขอจบคลิปเลยแล้วกัน โอเคครับจบครับ
Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. Oh.